PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ Cherry Mobile Value Your Lifestyle สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับสู่รายการ Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ จันทร์ถึงศุกร์2ทุ่มตรงค่ะ และ8โมงเช้านะคะ อัปเดตเรื่องราวดีๆ ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน รวมถึงพิเศษวันศุกร์นี้ค่ะ ที่เราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งช่องทาง ที่คุณผู้ชมจะสามารถรับชมคอนเทนต์ดีๆ ในระดับฮอลลีวูดได้นะคะ เพราะคอนเทนต์ที่นิกจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักวันนี้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันน้องใหม่ค่ะ Doonie หรือถ้าใครจะมีคอมพิวเตอร์นะคะแท็บเล็ตจะเข้าไปทาง www ก็ได้นะคะ www.doonie.com ค่ะ เขาจะรวบรวมเอาซีรีส์ดังจากฮอลลีวูดเยอะแยะมากมายนะคะ หลากหลายเรื่องที่อยู่ในใจคุณผู้ชมมาให้ติดตามกันแบบบุฟเฟ่ในราคาที่ถูกมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะคอนเทนต์คุณภาพที่คุณผู้ชมจะได้ชมนะคะ มาจากบริษัท STG Multimedia ค่ะ ผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในธุรกิจของการนำคอนเทนต์คุณภาพจากต่างประเทศนะคะ เข้ามาออกอากาศในประเทศไทยมาอย่างยาวนาน และเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีกับเสียงพากย์นะคะ ของทีมพากย์มืออาชีพค่ะ และที่สำคัญค่ะคอนเทนต์ที่เขานำมาออกอากาศเนี่ยโอ้โห เยอะแยะมากมายจริงๆค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักเขาในเชิงลึกมากขึ้นนะคะ ลงรายละเอียดสำหรับธุรกิจนี้ว่าเหมาะสมกับช่วงเวลาในประเทศไทยแล้วหรือไม่กับการรับชมทีวีแบบออนไลน์นะคะ จะเป็นอย่างไรไปพูดคุยกับผู้บริหารท่านนี้กันดีกว่าค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะนี่แค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ที่ intro ให้เห็นค่ะ แต่รายละเอียดสำหรับ Doonie จะเป็นอย่างไร คงต้องมาคุยกับผู้บริหารหนุ่มท่านนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณโจ้ค่ะ ขออนุญาตต้อนรับสู่รายการ Satanswer นะคะ ให้กับคุณเพื่อนช่างและคุณผู้ชมรายการได้รู้จักอีกครั้งอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับผู้บริหาร Doonie และวันนี้เนี่ยเปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ใช่ครับ ครับผม
อยากรู้จัก Doonie เพิ่มเติมค่ะ ว่าเป็นแอปพลิเคชัน หรือว่าเป็นช่องทางใหม่ในการที่จะรับชมคอนเทนต์ดีๆ จาก STG ยังไงบ้างอะคะ
ครับผมก็ Doonie นะครับผม Doonie เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ให้ดูหนังแบบ anywhere anytime คือที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ไม่อั้น
ค่ะ
นะครับโดยที่จ่ายรายเดือนถูกมากนะครับผมเดือนหนึ่งประมาณ 159 บาท
โอ้โฮ
นะครับ ถูกมาก
ค่ะ
คือเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย ผู้ชมเนี่ยจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ เข้ามาเสร็จปุ๊บเราจะเห็นซีรีส์ฮอลลีวูดจะเห็นวาไรตี้โชว์จะเห็นโชว์ต่างๆเยอะแยะเลย
ค่ะ
นะที่ให้ดูที่ไหนก็ได้นะในคุณภาพระดับ
ค่ะ
HD ด้วย Standard Definition ด้วยเลือกได้เลยนะฮะ
อื้อฮือ
แล้วก็มีทั้งพากย์ไทยแล้วก็บรรยายไทยด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะคำว่า Doonie เนี่ยโอเคเข้าใจใน step แรกก่อนนะก็คือเป็นแอปพลิเคชันก็คือเป็นช่องทางใหม่ที่คุณจะสามารถรับชมคอนเทนต์ต่างๆที่คุณโจ้พูดมาบอกว่าเป็นซีรีส์ฮอลลีวูดคือจะถูกรวบรวมมาไว้ที่นี่เลยเหรอคะ
ฮะ ใช่ฮะคือณตอนนี้เนี่ยเรามีจำนวนชั่วโมงเนี่ยประมาณ 2,000 ชั่วโมงนะให้ผู้ชมเนี่ยได้รับชมแล้วก็เลือกได้ตามใจดูที่ไหนก็ได้
อืม
คือถ้ามี Smart Device หรือมีอะไรอย่าง let's say โทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
มี Smart TV นะหรือจะมีแท็บเล็ตโอเคใช่ครับ
ค่ะแท็บเล็ต ค่ะ
หรือ
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
ค่ะ
โน้ตบุ๊กหรือ
อืม
iPad เป็นต้น
อืม
ดูได้ทุกที่ทุกอุปกรณ์เลย
ค่ะ
นะโดยจะดูผ่านทางเว็บไซต์เราก็ได้นะคือ doonie.com หรือจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเราคือไปกด
ค่ะ อือฮึ
search ที่ตัว App Store นะคำว่า Doonie แล้วกดโหลดได้เลยนะก็จะเข้ามาแล้วก็
ค่ะ
register เข้าไปก็รับชมได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะฮะ
โอ้โฮแต่ทีนี้ค่ะนิกอยากเจาะลึกลงรายละเอียดสำหรับตัวคอนเทนต์ที่บอกว่า 2,000 ชั่วโมงใช่ไหมคะณตอนนี้
คือตอนนี้คอนเทนต์ทั้งหมดที่เราเข้ามานะจะเป็นคอนเทนต์ที่มาจากฮอลลีวูดทั้งหมด
ค่ะ
เป็นซีรีส์ฮอลลีวูดคุณภาพ
อือฮึ
นะครับหลายๆท่านอาจจะเคยรับชมจากทางดิจิตอลทีวีหลายๆช่องนะครับซึ่ง
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยปัญหาของหลายๆท่านคือ เวลาชีวิตเนี่ยมัน
<chuckles> มันไม่ได้ตรงกันมันไม่ได้ match กันกับช่วงที่เขาฉาย
ถูกใช่ไหมเราไม่สามารถที่จะกลับบ้านไปทุก3 ทุ่ม
ค่ะ
เพื่อรับชมซีรีส์เรื่องนั้นทุกตอนจนจบซีซั่นหรือแบบจะรับชมทุกบ่ายเพื่อให้จบเพราะทุกคนชีวิตเร่งรีบล่ะต้องทำนู่นทำนี่
ใช่ ใช่ ค่ะ อืม ใช่ถูกต้องค่ะ
คราวนี้ว่าสิ่งที่เรา offer ให้คือคุณสามารถรับชมซีรีส์เรื่องโปรดได้ที่ไหนเมื่อไหร่ มากเท่าไหร่ก็ได้
โอ้โฮ
ฮะ
คือแบบบุฟเฟต์เลย
คือ ใช่คือสมมุติว่าคุณดูไม่ทันเสร็จปุ๊บคุณมาที่แอปพลิเคชันเราก็ดูได้เลย
ค่ะ อือฮึ
นะซึ่งมันจะง่ายมากกดคลิกเข้ามาไม่เกิน2ครั้งคุณได้ดูละแล้วก็เลือกดูนะซึ่งแอปพลิเคชันของเราเนี่ยความฉลาดของมันคือว่าทุกครั้งที่คุณกดดูเสร็จปุ๊บคุณกลับมาดูอีกทีเนี่ยคุณดูต่อได้เลยนะหรือคุณจะเปลี่ยนอุปกรณ์สมมุติว่ากลับบ้านคุณดูผ่านทางมือถืออยู่กลับบ้านมาดูสมาร์ททีวีหรือผ่าน
ค่ะ อ้าว ค่ะ
PC คอมพิวเตอร์ปุ๊บดูต่อได้เลยนะ
ค่ะ
แล้วก็คุณภาพเนี่ยสมมติว่าอินเทอร์เน็ตเร็ว
อือฮึ
มันจะ up ขึ้นมาเป็น HD ให้เลย
เฮ้ยอัตโนมัติ
ฮะอัตโนมัติเลย หรือถ้าอินเทอร์เน็ตบกช้า
ค่ะ
หรือใช้แบบมือถือกลัวจะเปลืองเขามันก็จะปรับเป็น
อืม
Standard Definition ให้
โอ้โฮ
นะแล้วถ้าแบบคราวก่อนดูพากย์ไทยเอาไว้ เปลี่ยนเรื่องดูของเก่าจบละ ของใหม่มามันจะจดจำค่าไว้
ค่ะ
ว่าผู้ใช้รายนี้ชอบดูพากย์ไทยจะขึ้นเป็นพากย์ไทยให้เลย
อ๋อ ค่ะ ไม่ต้องไปตั้ง setting ใหม่ใดๆ
ใช่ใช้งานง่ายมากนะหรือถ้าใครชอบดูที่เป็น
อืม
Soundtrack บวกกับบรรยายไทยก็จะขึ้นเป็นแบบเดิมให้
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
นะคือมันจะเป็นโปรแกรมอัจฉริยะที่จะ ดู ประวัติของคุณ
ค่ะเออๆว่าเคยดูแบบไหน
ว่าเคยดูมายังไง แล้วก็ follow ตามนั้นได้เลยไงฮะ
ค่ะโอ้โฮพอฟังๆมาเนี่ยเหมือนว่าชีวิตนี่มันจะง่ายมากขึ้นและที่สำคัญเหมือนราคาถูกแสนถูกอะค่ะ 159 บาท
ฮะ ใช่ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือชีวิตเขาเรียกคนเมืองแล้วก็คนโดยทั่วๆไปนะฮะ
ค่ะ อืม
คือเรามีชีวิตที่แบบว่ามันวุ่นวายมันแบบว่าคือเร่งรีบตลอดเวลา
ใช่
นะไม่สามารถที่จะมาอยู่ติดบนหน้าจอได้ ไม่สามารถที่จะมาติดตามแม้กระทั่งตอนนี้โอ้โห24
ค่ะ
ช่องเกิดขึ้นนะ
ค่ะโอ้โฮไม่รู้จะเลือกดูช่องไหนแล้ว
ในดิจิตอล แล้วแต่ละช่องนะคอนเทนต์ดีๆทั้งนั้นเลย
ถูกต้อง
นะทำให้พอดูช่องนี้เสร็จปุ๊บต้องเปลี่ยนไปดูช่องนั้นดูโอ้โหปวดหัวมากนะ
ค่ะ
นี่คือทางเลือก
อะฮะ
มันคือทีวีย้อนหลังฮะ
อื
ที่สามารถที่จะกดเข้ามาดูที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ไงฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำให้ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยง่ายขึ้น
ม ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ต่างประเทศแล้วนะ
ค่ะ
อย่างที่อเมริกานะครับ อย่างถ้าเราจะยกตัวอย่างนะอย่างเช่น
อืม อืม
Netflix เป็นต้น
ค่ะ
Netflix ที่อเมริกาเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณปี 2008-2009 ช่วงนั้นนะฮะที่เขาปรับมาเป็นให้บริการแบบดูวิดีโอออนไลน์แบบเนี้ย
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งณปัจจุบันนะฮะ Netflix เนี่ยมีสมาชิก 50 ล้านคน
โอ้โฮทั่วอเมริกา
ฮะ ทั่วอเมริกา 50 ล้านคน
โอ้โฮ
ซึ่ง 50 ล้านคนเนี่ยเสียถูกมากนะครับ เดือนหนึ่งเดือนละ 8 เหรียญเท่านั้นเอง ในอเมริกาซึ่งเทียบเป็นเงินไทย 200 กว่าบาทนะฮะในการดูทีวีย้อนหลังทั้งหมด ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยของ
ค่ะ
Netflix นะฮะที่เป็นสมาชิกเขาเนี่ยคือสมัครทิ้งไว้เลยนะจะดูไม่ดูก็อีกทีก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ อื้อฮือ
8 เหรียญมันแทบจะไม่มีอะไรเลยฮะ
ใช่ค่ะ
พอกลับมาที่เมืองไทยกลับมาที่เอเชีย
อือฮึ
AEC นะสิงคโปร์มีธุรกิจนี้แล้ว
อืม ค่ะ
ฮ่องกงเกาหลีเอ่ยรวมถึงทุก
ค่ะ
ๆ ประเทศนะแต่ถามว่าในเมืองไทยเนี่ยในอดีตถึงปัจจุบันเนี่ยธุรกิจเนี่ยมันยังไม่เกิดในอดีตนะเพราะเนื่องจาก
ค่ะ อืม
infrastructure เมืองไทยอินเทอร์เน็ตความเร็วมันยังไม่เพียงพอ่
ใช
นะแต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยเนื่องจากผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงหลายๆรายเนี่ยเริ่มออกแพ็กเกจมาแข่งกันเยอะ
ค่ะ
ทั้งแบบว่าทั้ง
อืม
True เอง 3BB เอง
ค่ะ
TOT โอ้แต่ละคนนี่เร็วมากเลยนะ 6 เมก 12 เมกราคาเท่าเดิมนะ
ใช่ อืม
499 599 กันแล้วแต่เนี่ยแต่ถ้าดูนี่ของเรานะใช้เมกเดียว
ฮะ
ใช้เมกเดียวฮะ
คือจากปกติที่เราใช้ 3G 4G ตอนนี้ที่โฆษณาแข่งขันกัน
ดูได้หมดแล้วรับประกันไม่กระตุกแน่นอนถ้าคุณดูแบบว่าคุณนิกดู
ค่ะ
YouTube อยู่บ้านหรือดูอะไรก็แล้วแต่อยู่บ้านสตรีมมิ่งถ้าดูได้ดูของเราได้แน่นอน
ค่ะ อืม อื้อฮือ
นะฮะ และถ้าอินเทอร์เน็ตที่บ้านเร็วนะฮะ
ค่ะ
สามารถที่อัพขึ้นไปดู HD ได้ด้วยใช้2เมก
อาเป็น HD ได้ โอ้โฮสุดยอด
ฮะ
แต่ทีนี้ค่ะขออนุญาตถามในเมื่อเมื่อกี้ที่คุณโจ้พูดมาบอกว่ามันคล้ายๆกับการดูทีวีย้อนหลัง คือทุกรายการทุกซีรีส์เนี่ยจะถูกรวบรวมไว้ที่นี่เลย คุณอยากดูเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงก็สามารถเข้ามาดูได้ แล้วมันต่างยังไงกับยูทูบหรือว่ารายการทีวีย้อนหลังที่ดูในยูทูบล่ะคะ
คือใน YouTube เนี่ยถ้าสังเกตดูนะฮะรายการที่มีใน YouTube เนี่ยก็จะไม่มีในดูนี่
อืม
รายการที่มีในดูนี่ก็ไม่มีใน YouTube นะเป็นคอนเทนต์คนละประเภทกันเลยนะอย่างวันนี้ถ้าเข้าไปใน YouTube เนี่ยอาจจะได้ดูพวก ละครไทยสมมุตินะหรือรายการที่มาจากเช่นช่อง
ค่ะ
Workpoint เป็นต้นนะหรือมาจาก
อืม
GMM1 เป็นต้น
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะมีพวกคลิปจากทางบ้านมาแต่ในส่วนของเราเนี่ยที่เป็นดูนี่เนี่ยเราก็จะมีซีรีส์จากทางฮอลลีวูด
ค่ะ
นะฮะรวมถึงรายการ Variety Show ที่ไม่สามารถอยู่บน YouTube ได้ เพราะว่าติดเรื่องลิขสิทธิ์
คือเป็นลิขสิทธิ์อ๋อลิขสิทธิ์เฉพาะอือฮึ
เพราะเป็นสิ้นลิขสิทธิ์ของเรา นะก็คือผู้บริโภคเนี่ยไม่ว่าจะไปหาชมทางช่องทางไหนนะก็จะหาชมได้ค่อนข้างยาก
ค่ะ อะฮะ
นะแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยบางท่านอาจจะยังแบบนิยมไปเว็บเถื่อนอยู่นะเพราะเว็บเถื่อนเนี่ยแต่เข้าใจไหมเว็บเถื่อนเนี่ยบางทีก็แปลมั่วมาอ่านไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ ค่ะ อืม
หรือบางทีคุณภาพก็ไม่ได้ภาพก็แบบแย่มาก
ใช่ ค่ะ อืม
คือถ้าบางท่านบอกว่าอยากจะขอแค่ดูโดยที่ไม่ได้เน้นเรื่องคุณภาพไม่ได้อะไรเนี่ยเนื่องจากเว็บเถื่อนเนี่ยเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไป
อือๆๆๆ ค่ะ
นะบางทีดูโอ้โหกำลังติดลมอยู่หายไป 2 ตอนโอ้โห
โอ้โฮเสียอารมณ์อะ
มันหาดูที่ไหนไม่ได้แล้วมั่นเขาเรียกว่าอะไรมันค้างอยู่ในใจนะ
ใช ค่ะใช่
แต่ถ้าดูดูนี่เนี่ยเรารับประกันหนึ่งเลยคือเรื่องของแปลภาพทั้งหมดเราใช้ทีมงานของฟรีทีวีทั้งหมดนะแล้วก็คุณภาพของภาพมีถึงขนาด
อืม
HD
ค่ะ
มีทั้ง Standard Def มีรองรับทั้งหมด แล้วก็ดูได้อย่างต่อเนื่องเลย
ค่ะ อื้อฮือ
เราก็จะอัพคอนเทนต์ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยสัปดาห์100กว่าชั่วโมงนะ
โอ้โฮ
เยอะมากซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราเข้าใกล้ 2,000 ชั่วโมงแล้วก็จะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ
คุณภาพเยี่ยมแน่นอนนะคะสำหรับดูนี่ค่ะแต่ทีนี้ในเรื่องของยูทูบอันนี้นิกเห็นความแตกต่างอะนะคะไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่าตอนนี้นิกเห็นยูทูบโฆษณาเยอะมากเลยดูนี่มีแบบนั้นไหมคะ
นะ คือของเราเนี่ยอย่างว่าเราเนี่ยเก็บเงินเนาะ159 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาในระบบเราเนี่ยจะไม่มีโฆษณาเลย
ฮะ
ฮะ
ดูได้ยาวต่อเนื่องเลย
จะดูยาวเลยดูต่อเนื่องโดยที่ไม่มีโฆษณาใดๆมารบกวน
ค่ะ
นะฮะก็คือถ้าคุณเคยดู YouTube แล้วมีโฆษณาเข้ามาพอดูคลิปยาวหน่อยทุก
ค่ะ
15 ทีจะมี
ใช
ad โฆษณาเข้ามาแล้วหรือ่เปิดดูมิวสิกวิดีโอแล้วมีโอ้โหมีโฆษณาเข้ามาเยอะมาก
่ ใช อารมณ์เสีย
นิดหน่อยใช่ไหมแต่นี้ว่าถ้าเข้ามาในดูนี่ของเราเนี่ย
อืม ค่ะ
ทั้งหมดเลยคือดูแต่หนังอย่างเดียวดูแต่ซีรีส์อย่างเดียวโดยที่ไม่มีโฆษณาใดๆมารบกวนเขาเรียกว่า
ค่ะ
ad free
อื
ไม่มี ad เลย
ม
ฮะ
ค่ะแต่มันถูกมากเลยนะคะ159บาท
ใช่และยิ่งกว่านั้นนะฮะคนที่เป็นลูกค้า
ค่ะ
ของ AIS Samsung
ค่ะ
และก็ partner อื่นๆนะครับเรามีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับ
อือฮึ
อย่างเช่นถ้าคุณนิกนะใช้มือถือ
ค่ะ
AIS อยู่
ค่ะ
คนที่เป็นลูกค้า AIS นะฮะถ้ามาใช้ดูนี่เนี่ยได้ดูฟรีก่อนนะ30 วัน
ว้าว
ได้ดูฟรีไปก่อนเลย 30 วัน แล้วก็ดูว่าตัดสินใจว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ ถ้าชอบเสร็จปุ๊บค่อยมาสมัครกัน
อืม
โดยที่ไม่มีพันธะไม่มีเงื่อนไขใดๆเลย
ไม่มีข้อผูกมัดเลยอืม
ก็คือตัดสินใจเลยว่าถ้าอยากมาสมัครกับเราคุณสมัครเข้ามาได้เลยนะดูฟรีไปก่อนเลย
ค่ะ
30 วัน ซึ่งลูกค้าจากทาง AIS ตอบรับดีมาก
โอ้โฮ โอ้โฮ
ในลักษณะเดียวกันนะซัมซุงครับซัมซุงมีสมาร์ททีวีอยู่
ค่ะ อืม
นะซึ่งลูกค้าที่ซื้อสมาร์ททีวีซัมซุงไปเนี่ยและใช้สมาร์ททีวีนะฮะ
ค่ะ
จะได้ดูซีรีส์จากทางดูนี่เนี่ยฟรีก่อนนะเรื่องละ 2 ตอน
ว้าว
ให้ดูก่อนเลย ถ้าดูเสร็จปุ๊บรู้สึกโอ้มันรู้สึกว่าอยากดูต่อคุณค่อยสมัคร
ค่ะ เออๆ
โดยที่ไม่มีข้อผูกมัดเหมือนกัน
คุณโจ้นี่เล่นกับจิตวิทยามากเลยถ้านิกดู2ตอนนี้นี่ต้องอยากดูเพิ่มแน่นอนอะ
Marketing <laughs> ทีมงานช่วยกันทำนะแล้วก็ยังมีอีกนะก็คืออย่างเช่นถ้าลูกค้าที่ไปตลาด
โอ้โฮ
.com
ค่ะ
ตลาด .com ณปัจจุบันเป็น Marketplace ที่ใหญ่ที่สุดบนอินเทอร์เน็ตนะฮะลูกค้าที่ซื้อของบนตลาด .com เสร็จปุ๊บเนี่ยสามารถมีสิทธิ์เข้ามาดูซีรีส์บนดูนี่เนี่ยได้ฟรี 15 วัน
อ
นะฮะแล้วหลังนี้ค่อยตัดสินใจกันนะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมี
ืม
partner ที่อยากเข้ามาร่วมกับเราเนี่ย
ค่ะ
ในเชิงที่ให้เราเป็นvalue added ให้เขาเนี่ยในเชิงคอนเทนต์นะฮะ
ค่ะ
มี ตอนนี้คัดพิจารณากันอยู่ประมาณเกือบ10รายที่เข้ามาแล้วก็จะมาร่วมกันนะเขาก็ดูเราเราก็ดูเขาเพราะว่าเนื่องจากว่าคอนเทนต์ที่มาจากต่างประเทศของเราเนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ
โอ้โฮ ค่ะ อืมใช
คอนเทนต์ที่เป็นพรี่เมียมจากโอ้โหสตูดิโอหลักๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ค่ะ
ทั้ง Fox ทั้งParamount ทั้ง Universal Disney ทั้งหมดเลย
ใช
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะร่วมกับใครเนี่ยเราก็ต้องดู
่ ใช่ค่ะ
ว่า มันเป็นการเสริมกัน
อือฮึ
ระหว่างทั้งสองฝ่ายด้วยเช่นเดียวกันครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนที่ได้คือผู้บริโภคผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ใช่ กำลังจะย้ำเลยว่าพอสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้บริโภคจะเป็นคนที่ได้รับประโยชน์ได้รับสิ่งดีๆในราคาที่ถูกแบบนี้และช่องทางเนี่ยมันง่ายเหลือเกินไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นลูกค้า
นะ ฮะ
AIS หรือจะมีช่องทางอื่นๆในการรับชมที่คุณโจ้ได้บอกไป
ครับ
คุณผู้ชมคะ นี่เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ของการเป็นดูนี่ที่เราได้เห็นถึงความง่ายและสะดวกสุดๆค่ะสำหรับการรับชมซีรีส์ดังจากฮอลลีวูดที่ถูกรวบรวมไว้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน ในราคาที่ถูกสุดๆ 159 บาทต่อเดือน ทางแอปพลิเคชันดูนี่หรือจะเข้าไปที่ www.doonie.com และยังมีโปรโมชั่นมากมายค่ะ ที่เราจะเข้าถึงและสัมผัสอรรถรสการรับชมซีรีส์ดังเหล่านี้ แต่การรวบรวมคอนเทนต์ดังระดับโลกให้ได้มากขนาดนี้ ที่ถือว่าเป็นจุดแข็งอีกอย่างหนึ่งของดูนี่จะเป็นอย่างไร เรามาติดตามกันในเบรกหน้าพักสักครู่ค่ะ